เอาละครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้าบอคอแตก Channel นะวันนี้ก็มีทุนอยู่ที่ 2,000 บาทนะพี่ๆนะวันนี้ก็จะพามาแนะนำเกมเก่าที่ยังเก่าอยู่นะพี่ๆเก่าไม่เก่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมกับเกม Bali Vacation นะครับผมถ้าผมอ่านออกเสียงผิดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ก็ต้อนรับนะพี่ๆนะช่วงนี้ก็ต้นปีอยู่นะก็หารายได้กันปังๆไปเลยดีกว่านะ เกมนี้นะครับลักษณะจะคล้ายๆกับ Jackpot Winner เลยนะก็คือแบบถ้ามันลงเนี่ยสามแถวติดกันมันมีตัวเหมือนกันเงี้ยมันก็แถวที่สี่จะมาตัวคูณจะเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะพี่ๆนะ เนี่ยครับแบบเนี้ยครับ เห็นไหมวายมาเนี่ย มะพร้าวมาอีกแล้วสวยงามดีดอกนี้ โอ้โห โดนไปครับคูณ3ไป 2,160 บาทตอนนี้กำไรมาแล้ว600 บาท เป็นยังไงล่ะ อันนี้ผมก็มาแนะนำเกมเฉยๆนะพี่ๆนะก็อยากให้ลอง หาเกมใหม่ๆเล่นกันบ้างนะเผื่อจะแบบ เผื่อจะตรงจะแตกอะไรกับเขาบ้าง ไปครับ ส่วนใครอยากรู้สูตรอยากรู้เทคนิคอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะพี่ๆนะผมรู้อะไรแล้วผมจะบอกให้หมดเลยนะผมไม่ กักคนดูอยู่แล้วนะก็สอบถามเข้ามาคอมเมนต์เข้ามานะครับผม อย่าปล่อยช่องมันเหงา ไปจ้า ไปกันต่อจ้า ไปครับสาดต่อ ไปครับสาดต่อเลย ไปครับ สาดไปสวยๆ โอ้โหมาต้องมีมาต่อ เกือบสวยงามนะพี่ๆนะ โอ้โหเย็ดเท่มะพร้าวมามะพร้าวมาสวยงามนั่นแหละนั่นแหละมาโอ้โหคูณ6ไปแล้วตอนนี้ขึ้นมาอีกครับคูณ7ไปแล้วพี่ๆจัดไปสวยๆเลย มารู้เรื่องเย็ดแค่ 7,000 8,000 9,000โอ้โหสุดจัดประหลัดบอก เป็นยังไงล่ะครับบอกแล้วเกมเก่ายังเก่าอยู่นะพี่ๆนะตอนนี้บวกมาแล้วนะครับ 8,000 บาทนะพี่ๆสำหรับวันนี้ผมขอลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะใครอยากเล่นเกมสนุกๆแบบนี้นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ผมขอลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลยแล้วกันขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับสวัสดีครับ